อะไรนะคะ
กลัวจิ้งจก
ก็กินได้
ทำไมกลัวจิ้งจกก่อน
กลัวจิ้งจก
ไม่ใช่กลัวจิ้ง
กลัวกินจุ
อือฮึ
เอาเหรอคะเอาทำไม่ดีเดี๋ยวมันหกแล้ว ยังไง อร่อยไหม เก่งมาก กินมะม่วงเป็นด้วย อร่อยมากเลย หวานไหม
มันคืออะไรอ่ะ
มะม่วงค่ะเข้า
เออ อืม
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 ตัวนี้อร่อย
อ๋อเหรอ
อืมมันคือมะม่วง
แต่ชอบสีเหลืองมากกว่าเหรอ
พี่เคยชอบตัวนี้กว่า
โอเคค่ะ อร่อยไหม ต้องบอกพี่คายว่ายังไง
อร่อย